เอาละก็สวัสดีด้วยนะครับผม clover oven อีกครั้ง Super Sentai ซีรีส์แนวโทคุซัตสึที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนมีติดต่อกันมา นานมากอย่างไม่ขาดสายครับ และตอนนี้ซีรีส์ซูเปอร์เซนไตกำลังจะครบรอบ 45 ปี และขบวนการที่จะมาทำการครบรอบ 45 ปีนี้ มีการเปิดเผยชื่อมาว่า Kikai sentai zenkaiger โดยคำว่าคิไคเนี่ยแปลว่าจักรหรือจักรกลนั่นเองฮะ ดังนั้นสามารถแปลเป็นภาษาไทยก็คือขบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์ โดยมีภาพร่างของ ตัวของเซนไคเจอร์เนี่ยออกมาครับ โดยภาพร่างเนี่ยมันก็จะมีออกมาในทุกปีนะ โดยจะเป็นภาพร่างจากเหล่าคนที่ได้ไปเป็นแบบตัวประกอบภายในตอนภายในเรื่องของเซนไตหรือไรเดอร์หรืออุลตร้าแมนนั้นๆครับ ก็จะมีการร่างออกมา โดยภาพร่างเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนกับภาพร่างของ ขบวนการแบบตรงกลางเนี่ยมันจะเหมือนกับหลากสีนะ ส่วนฝั่งตัวอื่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับหุ่นยนต์น่ะ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นของจริง เพราะว่ามันจะดูแหวกแนวเกินไปนะครับ แต่ไม่นานมานี้ครับได้มี ภาพหลุดออกมาครับของตัวหัวหน้าของเซนไคเจอร์ครับ โดยหลุดมาจากนิตยสารโยชิ นั่นเองฮะ ซึ่งเนี่ยมันเป็นภาพจริงแน่นอนครับ โดยในตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างจะแหวกแนวเพราะในตัวของตัวหลักเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะมีสีหลักคือสีขาวกับสีแดง แล้วก็จะมีลวดลายของหลากสีแล้วก็คือสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีชมพู โอ้โหเนี่ยมันหลากสีมาก และก็ตอนนี้ก็ได้มีภาพปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับว่านี่มันเป็นภาพจริงแน่นอน โดยที่ว่าตัวตรงกลางเนี่ยก็ตามแบบรูปที่เราเห็นไปเมื่อกี้แล้วครับ คือมันมีสีขาวเป็นสีหลักแล้วก็มีสีแดงครับ แล้วก็มีลวดลายหลากสีเลย ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยก็เป็นตามข่าวลือเลยครับ คือจะมี ความที่เป็นหุ่นยนต์ครับ ก็มันดูแหวกแนวมากๆเลยครับ มันแหวกแนวเกินไปนะ การครบรอบ 45 ปีในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แหวกแนว ซึ่งผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชอบนะ ตัวหลักเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับ ตัวของ Big One ครับ และก็จะมีความคล้ายคลึงกับตัวของ Go Ranger นั่นเองครับ ซึ่งเป็นขบวนการซูเปอร์เซนไตขบวนการแรก นี่คือการนำดีไซน์ของ Go Ranger เนี่ยมาปรับปรุงเพื่อที่จะมาเป็นการฉลองครบ 45 ปีของซูเปอร์เซนไตครับ แล้วก็มีความแหวกแนวอย่างมาก ส่วนในตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างจะมีความแหวกแนวสุดๆ โดยตัวของสีแดงเนี่ยจะมีการดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับหุ่นยนต์ของ จูเรนเจอร์ ส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยมีการดีไซน์ที่ค่อนข้างจะคล้ายกับหุ่นยนต์ของโบเคนเจอร์ ตัวสีชมพูเนี่ยมีการดีไซน์คล้ายกับหุ่นยนต์ของมาจิเรนเจอร์ ส่วนตัวสีเหลืองเนี่ยมีดีไซน์ที่คล้ายๆกับหุ่นยนต์ของกาโอเรนเจอร์นั่นเองฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบนะ เพราะว่าคือการแหวกแนวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ตัวของซูเปอร์เซนไตเนี่ยมันดูไม่ซ้ำซากจำเจ และมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของ คิวเรนเจอร์ครับคิวเรนเจอร์มี ยอดมนุษย์แบบพวกตัวละครเนี่ยของเซนไตเนี่ยโผล่ออกมาตอนเปิดตัวถึง 9 ตัวเลยครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวที่เยอะมากๆ เยอะแบบโอ้โหโคตรอภิมหาเยอะครับ เป็นแค่การเปิดตัวแต่เปิดตัวออกมาถึง 9 ตัวเลย ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนรู้สึกอึ้งไปแล้วก็รู้สึกตกใจมาก และก็ในปีต่อมาครับคือขบวนการรูแปเรนเจอร์ vs แพทโทเรนเจอร์ครับ ซึ่งจะเป็นการจับ 2 ขบวนการเนี่ยมาต่อสู้มา vs กันในซีรีส์เรื่องเดียวกัน นั้นผมรู้สึกว่าเอ้ยผมรู้สึกตื่นเต้นกับขบวนการนี้มากๆเลยครับ แต่ในปีต่อๆมาอย่างริวโซเจอร์และคิราเมเจอร์บอกเลยครับว่ามันค่อนข้างที่จะดูซ้ำซากจำเจ เพราะว่ามันมี 5 สีเหมือนเดิมและก็ตรีมหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรเลยดังนั้นผมจึงห่างหายจากการดูเซนไตไปค่อนข้างที่จะนาน แต่พอมันมีขบวนการนี้มาปุ๊บ ผมรู้สึกว่าเอ้ย ดีไซน์มันแปลกแหวกแนวดีแล้วมันดูน่าสนใจครับ ซึ่งจากดีไซน์แล้วผมคิดว่าแม่งกาวแน่นอนแม่งออกมาในทางที่กาวมาก และรายละเอียดของเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็รอติดตามชมในวันที่ 21 ของเดือนธันวาพ.ศ. 2563 นี่นะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ